สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับเวลาเดิมนะครับกับการทำนายโชคชะตาราศีนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันกับชาวราศีกรกฎนะครับผมสวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านด้วยนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ประมาณประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดวงการงานการเงินและความรักนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า สองพันสามร้อย ท่าน สามพัน ท่านแล้วนะครับผมเกือบเกือบจะ สี่พัน ท่านแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีกิจกรรมไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณแฟนรายการวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ช่องทางการติดต่อในเฟซส่วนตัวของผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่สนใจก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้ผมจะทำนายดวงให้ฟรีนะครับผมเป็นการไลฟ์สดนะคนละหนึ่งคำถามนะครับผมแล้วก็กิจกรรมรายวันนะครับผมที่ร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศนะครับผมก็สามารถเขียนชื่ออายุแล้วก็คำถามลงไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็ผมได้ทำ time skip เอาไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับผมใครที่อยากจะดูในช่วงไหนการงานการเงินความรักก็สามารถกดเข้าไปดูในช่วงนั้นได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเป็นฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงการงานนะครับผมของชาวราศีกรกฎนะครับขอดวงการงานของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ดวงการงานสำหรับชาวราศีกรกฎนะคุณมีสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหามาลุมเล้าคุณเยอะมากพอสมควรนะครับผมและคุณก็ต้องใช้การเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาในสิ่งนี้มากพอสมควรนะครับผมมันจะมีการเจรจาที่สำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหานะซึ่งจะต้องใช้ความอดทนใช้ความรอบคอบค่อนข้างจะสูงนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหามาลุมชาวราศีกรกฎเยอะมากนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับอะไรต่างๆไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผมจะเป็นจะเป็นการเจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมแต่ว่ามันจะมีอะไรที่คลุมเครือแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนนะแล้วมันจะต่อเนื่องมาตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมเหมือนกับการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จที่ดีเพียงพอนะครับผมอ่ะมันจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะคลุมเครือแล้วค่อนข้างที่จะเหมือนกับสร้างความผิดหวังให้กับชาวราศีกรกฎนะครับผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ไม่ค่อยจะสวยงามนักสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหามารุมเร้านะผมการเจรจาเพื่อจะแก้ไขปัญหา ก็ดูไม่ค่อยจะมีทิศทางที่ไปประสบความสำเร็จอะไรเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีความชัดเจนมากเพียงพอนะครับผมตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนตุลาจนถึงประมาณต้นต้นเดือนตุลาและไอ้ต้นต้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับผมคุณจะมีภาพภาพของการที่มีปัญหาค่อนข้างจะเข้ามาในงานของคุณเยอะนะครับผมแล้วก็ในการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรก็ดูจะไม่ค่อยคืบหน้าแล้วก็ไม่ค่อยจะมีความชัดเจนเท่าไหร่เลยนะครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะมีปัญหารุมเร้ามาเยอะนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเข้าพอเลยช่วงต้นเดือนไปนะครับผมอะไรต่างๆจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมอาจจะค่อยๆดีขึ้นแต่จะดีขึ้นแบบช้าๆนะครับผมอาจจะต้องใช้ความใจเย็นและใช้ความรอบคอบในการแก้ไขปัญหาสักนิดนึงนะครับผมมาดูแล้วจะเป็นช่วงที่มีปัญหาเข้ามาหาชาวราศีกรกฎค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่ปัญหาของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่เลยช่วงต้นเดือนไปแล้วนะครับผมต้องให้ผ่านต้นเดือนไปก่อนนะครับผมคุณจะอาจในบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลหรือได้รับการช่วยเหลือจากคนในแดนไกลก็เป็นไปได้หรือในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆดีขึ้นหรือว่าค่อยๆมีทิศทางไปในทางที่บวกมากขึ้นแต่ว่าต้องให้พ้นต้นเดือนไปก่อนนะครับผมพอเข้าสู่ช่วงประมาณสักกลางๆเดือนเนี่ยดวงการงานของคุณจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมอะไรต่างๆที่ดูแล้วมันจะมีปัญหาหรือการเจรจาที่มันจะเฟลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ต้องให้ผ่านต้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม ค่อนข้างจะมีปัญหานะอาจจะมีปัญหาจากผู้คนนะครับผมอาจจะมีใครที่ทำอะไรไม่ค่อยจะดีหรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นต้องโดนโดนโกงโดนอะไรต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาหนักอกหนักใจให้คุณมากพอสมควรเลยนะเพราะว่ามีไพ่ของทั้งตัวเจ็ดดาบแล้วก็ทั้งตัวสิบดาบมาประกบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเกณฑ์ของชาวราศีกรกฎให้ระวังผู้คนไว้เป็นให้เป็นหนักเลยนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะแล้วคุณจะมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณปลายปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีปัญหากับคนแล้วจะโดนคนเนี่ยอาจจะไม่ว่าในบางคนนะอาจจะในบางคนนะผมขอย้ำนะครับผมเป็นดวงส่วนรวมนะอาจจะโดนในเรื่องของการโกงหรือว่าในเรื่องของการที่แอบทำอะไรโดยไม่บอกคุณนะแต่คุณจะต้องให้ผ่านช่วงต้นเดือนไปก่อนนะครับผมแล้วดวงการงานของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมคนที่คนที่ไปทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยจะถูกต้องไม่ค่อยจะตรงเป๊ะกับคุณนะครับผมเขาจะค่อยๆปรับตัวหรือว่าจะมีทิศทางคุณจะเริ่มมองเห็นช่องทางแก้ไขปัญหาแต่ต้องให้ผ่านช่วงต้นเดือนไปก่อนนะครับผมอาจจะช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะเจอวิกฤตที่ค่อนข้างจะหนักนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบว่าทะเลาะขัดแย้งกับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับเจ้านายหรือกับอะไรก็ตามนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นแบบว่าเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยน ตำแหน่งหรืออะไรต่างๆเลยนะผมเพราะค่อนข้างที่จะมีปัญหาหนักอกหนักใจแล้วก็อาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจกับกระทำการอะไรบางอย่างที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องผ่านช่วงต้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาของคุณเนี่ยจะเข้ามารุมเร้าหนักมากในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณผ่านไปได้นะครับผมและในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นนี้เราต้องเปลี่ยนงานหรือว่าต้องไปทำอะไรอื่นอันอันอื่นใหม่หรือว่าธุรกิจใหม่ๆเลยนะครับผมแต่การเปลี่ยนงานหรือว่าตัดสินใจที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นของคุณเนี่ยจะเป็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมคุณจะเจอกับปัญหาจากผู้คนที่สร้างปัญหาให้คุณนะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกับโดนหักหลังเหมือนกับโดนทรยศนะครับผมมีโอกาสสูงเลยนะที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเจอปัญหารุมเร้าและส่วนมากจะเป็นปัญหาจากผู้คนที่แอบทำอะไรโดยไม่บอกคุณแล้วคุณมาจับได้นะผมและในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่แบบแตกหักแล้วก็ไม่เผาผีหรือว่าย้ายงานเปลี่ยนบริษัทเลยก็เป็นไปได้นะผมว่ามีเกณฑ์สูงที่ชาวราศีกรกฎจะเจอปัญหารุมเร้าแล้วปัญหาเนี่ยจะหมดไปได้แต่ต้องให้ผ่านในต้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วคุณจะเจอช่องทางหรือว่าจะเจอทางออกที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานแล้วก็ไปทำงานที่ไกลกว่าเดิม <laughs> ก็เป็นไปได้นะผมเพราะมีตัวของหกดาบขึ้นมานะผมอาจจะมีลักษณะของการที่โอเคปัญหาอะไรต่างๆมันเยอะมากพอสมควรจนคุณคุณต้องพักสมองหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะผมแต่การเปลี่ยนแปลงคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมก็ค่อนข้างจะเจอมรสุมเยอะนะครับผมแล้วมรสุมของคุณเนี่ยน่าจะก่อตัวมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาจนถึงคาบคาบมาจนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่คุณจะจัดการมันได้หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม อันนี้ก็ต้องย้ำนะครับผมว่าเป็นเดือนส่วนรวมนะครับผมถ้าในบางคนเนี่ยถ้ามัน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 ไม่ได้เจอเรื่องที่มันอะไรต่างๆก็ให้ระวังไว้นะผมเกณฑ์พลังงานช่วงนี้มีเกณฑ์ของการที่ขัดแย้งหรือปัญหาค่อนข้างจะมารุมเร้าชาวราศีกรกฎเยอะนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ผ่านช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนไปนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเจอหนักนะครับผมถ้าตามหน้าไพ่นะอันนี้ผมก็ต้องย้ำไว้นะครับผมว่าเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมไม่ใช่กับอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะแต่ถ้าถ้าใครที่มันไม่ได้เกิดก็ระวังไว้หน่อยก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎบ้างนะครับผมดวงการงานคุณค่อนข้างจะสะดุดค่อนข้างจะมีคนขัดแข้งขัดขาแล้วเดี๋ยวดูการเงินว่าคุณจะเป็นยังไงนะครับผม ขอดวงการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับ ขอดวงการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับ ดวงการเงินของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้แย่เท่ากับการงานนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยจะมีภาพของการที่โอเคเงินของคุณถึงแม้การงานคุณจะสะดุดนะแต่ว่าคุณอาจจะมีการวางแผนเพื่ออนาคตเอาไว้แล้วพอสมควรนะครับผมแล้วคุณก็มีการจัดสรรในส่วนของการเงินมากพอสมควรนะถึงแม้ว่าอาจจะอาจจะมีภาพของการที่สะดุดบ้างเล็กน้อยหรือว่าเงินอาจจะไม่พอใช้บ้างในช่วงปลายเดือนก็ตามนะผมเพราะท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะเจอมาหนักกับเรื่องของการงานนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลกับมาถึงการเงินของคุณบ้างแต่ว่าคุณก็จะมีลักษณะของการที่อาจจะสะดุดไปบ้างเล็กน้อยเพราะคุณอาจจะเผื่อเผื่อทางการเงินเอาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ แรกแล้วนะครับผมเพราะคุณอาจจะเห็นสัญญาณที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สำหรับเรื่องการงานนะแต่ว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยคุณยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะเงินของคุณเนี่ยยังเข้ามาไม่ขาดมืออาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยในช่วงปลายปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับผมแต่ว่าพอเข้าสู่ต้นเดือนพฤศจิกายนการเงินของคุณก็จะกลับมาดีอีกครั้งนะครับผมหรือไม่บางคนอาจจะมีลักษณะของการที่เผื่อเอาไว้หรือว่าลงทุนไว้หลายๆทางนะครับผมว่าคุณจะมีความฉลาดทางการเงินแล้วคุณก็เหมือนกับว่าโอเคการงานคุณสะดุดติดขัดนู่นนี่นั่นแต่การเงินของคุณนะคุณมีการวางแผนหรือว่ามีหาช่องทางใหม่ๆเตรียมเอาไว้แล้วนะครับผมและในบางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมทำให้วิกฤตทางการงานของคุณเนี่ยไม่ได้ส่งผลมาสู่การเงินของคุณด้วยนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่มีความพยายามนะมีความเหมือนกับว่าคุณแบบอ่าในบางคนอาจจะอาจจะเก็บออมไว้หรืออาจจะลงทุนในช่องทางอะไรหลายๆทางนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้การงานของคุณจะสะดุดนะครับผมแต่การเงินของคุณเนี่ยก็ยังไม่ขาดมือนะครับผมก็ยังมีลักษณะของการที่ยังมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีช่องทางที่จะลงทุนแล้วก็เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมอันไหนบางคนอาจจะมีเงินเก็บสำรองเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่การงานของคุณอาจจะโดนนู่นโดนนี่อะไรสารพัดแต่การเงินของคุณก็ถือว่าไม่ได้ขาดมือแล้วก็ไม่ได้ย่ำแย่ไปตามการงานนะครับผมถือว่าดวงดวงการเงินของคุณยังมาช่วยประคองสถานการณ์ได้แล้วผมถึงแม้คุณจะเจอวิกฤตทางการงานหรือว่าเจอปัญหาต่างๆมารุมเร้าค่อนข้างจะเยอะก็ตามนะครับผมแต่การเงินของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โหดูแล้วท่าทางนะครับท่าทางชาวราศีกรกฎอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้มีช่องทางทางเดียวในการได้เงินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยการงานที่คุณมีปัญหาหรือคุณไปเจอวิกฤตหรือเจอสถานการณ์ที่มันย่ำแย่เนี่ยไม่แทบจะไม่ได้ส่งผลมากับทางการเงินของคุณเลยนะครับผมคุณยังมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับผมยังมีเงินยังมีรายได้ยังมีอะไรต่างๆเข้ามาทำให้คุณอ่ะไม่มีค่าของการที่ขัดสนหรือติดขัดใดๆนะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินนะอาจจะรอเงินก้อนหรืออาจจะอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยจากการช่วยเหลือจากใครก็ตามหรือว่าจากการลงทุนหรือจากอะไรก็ตามนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีกับสิ่งนั้นนะครับผมมันจะมีข่าวดีทางการเงินมาหาคุณนะแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความพยายามของคุณเองนะครับผมอาจจะเป็นการพยายามหรือว่าคุณอาจจะเตรียมทางออกเอาไว้แล้วนะครับผมเป็นการสำรองฉุกเฉินเอาไว้แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทางการงานเลยไม่ได้ส่งผลมากับการเงินของคุณแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความพยายามของชาวราศีกรกฎเองนะครับผมเพราะว่าดูแล้วทางเนี่ยคุณจะมีทั้งตัวสแตงแล้วก็มีทั้งตัวแปดเหรียญขึ้นมานะผมแสดงว่าคุณมีการพยายามดิ้นรนหรือมีการวางแผนทางการเงินเอาไว้อย่างละเอียดรอบคอบมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่รอคอยเรื่องเงินก้อนหรือรอคอยอะไรบางอย่างนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินในเดือนนี้นะครับผมอาจจะมีทั้งตัวเจ็ดถ้วยแล้วก็ตัวอ่า judgment ขึ้นมานะผมแปลว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าการเงินอะไรของคุณที่คุณคาดหวังก็ตามนะครับผมคุณจะประสบความสำเร็จหรือจะมีข่าวดีมาให้คุณได้รับในเดือนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะการเงินของคุณเนี่ยไม่ได้ย่ำแย่ไปตามการงานนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงขั้นดีมากนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า ชาวราศีกรกฎอาจจะเห็นสัญญาณที่มันมีปัญหามาและการงานนะครับผมคุณก็เลยอาจจะมีการในบางคนนะอาจจะมีการสำรองเงินหรือว่าอาจจะมีการลงทุนกับช่องทางอื่นๆเอาไว้นะครับผมทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ได้ย่ำแย่ไปกับการงาน แล้วสำหรับคนที่รอข่าวดีทางการเงินหรือในบางคนอาจจะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีตรงไฮโลฟานแล้วก็ตัว Magician มาด้วยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะเกิดจากความพยายามของคุณเองแล้วความละเอียดรอบคอบของคุณเองมากกว่านะครับผมทำให้การเงินของชาวราศีกรกฎจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็ไม่ได้ย่ำแย่ไปตามการงานด้วยนะครับผมถือว่าใช้ได้นะผมถึงการงานคุณจะสะดุดไปบ้างอะไรไปบ้างแต่การเงินของคุณไม่ได้สะดุดไปตามการงานก็ถือว่ายังโอเคแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎบ้างนะครับผมทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับ ขอดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับผม ขอดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับผม ของคนมีคู่และคนโสดนะครับผม ดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนจะมีใครบางอย่างที่คุณคุยหรือว่าคุณรู้สึกถูกอกถูกใจมากพอสมควรนะกับคนกับคู่ของคุณที่คุณคบอยู่ในตอนนี้นะครับผมอันนี้สำหรับคนมีคู่นะเขาค่อนข้างที่จะดูแลคุณอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลดีมาตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับผมตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานหรืออะไรต่างๆนะครับผมทำให้ช่วงนี้ดวงความรักของชาวราศีกรกฎจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแลกันและกันค่อนข้างจะดีนะผมสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พร้อมที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนสนับสนุนนะแล้วในบางคนอาจจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคู่รักของคุณก็เป็นไปได้แล้วผมทำให้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานอะไรต่างๆก็ตามทำให้การเงินของคุณไม่สะดุดก็เป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะได้รับการ support หรือการสนับสนุนจากคู่รักของคุณหรือว่าจากคนรักของคุณก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็มีภาพของการที่อาจจะมีภาพของการง้องแง้งอะไรกันบ้างนะครับผมอาจจะมีการของของการง้องแง้งกันบ้างทะเลาะอะไรกันบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ความรักยังดีถึงดีมากๆอยู่นะครับผมทั้งก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลามาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกาต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยอาจจะมีปากเสียงอะไรกันบ้างเล็กน้อยนะผมส่วนหนึ่งอาจจะกระทบกระเทือนมาจากเรื่องของการงานของคุณก็เป็นไปได้นะผมแต่โดยรวมๆแล้วจะเป็นเดือนพฤศจิกาที่คู่รักของคุณค่อนข้างจะดูแลและค่อนข้างจะให้ความสุขกับคุณมากๆอยู่นะครับผมมาบทสรุปของมาของของคุณเนี่ยเป็น Lover นะผมเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรักคุณดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการเอาใจใส่มีการค่อนข้างจะโอ๋ค่อนข้างจะอะไรนะผมถึงอาจจะมีปากเสียงกันบ้างง้องแงงกันบ้างอะไรก็ตามนะครับผมมีการทำตัวเป็นเด็กบ้างในช่วงประมาณสักต้นต้นเดือนพฤศจิกายนก็ตามนะผมแต่ส่วนหนึ่งอาจจะกระทบมาจากเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยดวงความรักของชาวราศีกรกฎสำหรับคนมีคู่เนี่ยยังรักกันดียังหวานซึ้งยังเป็นความสุขซึ่งกันและกันแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้คุณยังดูแลคุณในทุกๆเรื่องอยู่นะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากคนรักก็เป็นไปได้นะผมทำให้วิกฤตทางการงานอะไรของคุณไม่ได้ส่งผลกระทบไปถึงการเงินก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะดวงความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวดู ไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ขอดวงความรักของชาวราศีกรกฎด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีกรกฎด้วยนะครับผม ชาวราศีกรกฎนะถือว่าเดือนเดือนอ่าพฤศจิกายนนี้นะครับผมความรักคุณค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ผลิดอกออกผลอย่างดีนะผมถึงแม้ในบางคู่เนี่ยอาจจะมีภาพของการที่ลังเลกันบ้างผันผวนกันบ้างทะเลาะกันบ้างง้องแงงกันบ้างเป็นบางครั้งนะแต่โดยรวมๆแล้วนะครับผมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ความรักยังผลิออกดอกออกผลแล้วก็ยังมีการดูแลความรักซึ่งกันและกันมีความหวานให้กันมีการเติมความรักให้กันและกันอย่างดีอยู่นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตคู่กันอยู่พอสมควรนะครับผมถ้าจะมีปัญหาก็จะมีปัญหากันง้องแงงอะไรกันนิดเล็กๆน้อยๆนะผมจะไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีการทะเลาะหรือมีปากมีเสียงอะไรกันใหญ่โตส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีกรกฎช่วงนี้อาจจะเจอมาค่อนข้างจะหนักในเรื่องของการงานนะผมทำให้คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจนะผมแล้วก็เป็นที่ปรึกษาชั้นดีให้กับคุณอยู่นะผมถึงแม้ในบางครั้งเขาอาจจะมีการลังเลบ้างมีภาพของการที่เออเหมือนกับแบบเหมือนกับแบบอะไรครับอาจจะมีการทะเลาะง้องแง้งอะไรกันบ้างแล้วทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงไม่แน่นอนขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับผมว่าไพ่ออกมาเนี่ยเป็นพลังงานด้านลบออกมาแค่นิดเดียวเป็นแค่ไพ่ใบประกบนะครับผมว่าเป็นมีบางครั้งก็อาจจะลังเลมั่งพ่อแง่แม่งอนมั่งแต่โดยรวมๆแล้วคู่ของคุณยังรักกันดีแล้วก็ยังมีความสุขกับชีวิตคู่ของคุณอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาหรือว่าสะดุดแค่เรื่องการงานนะผมแต่การเงินและความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม อ๋อลืมไปเดี๋ยวดูของคนมีคู่บ้างนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูของคนดวงคนโสดบ้างนะครับผมสำหรับชาวโสดของชาวราศีกรกฎนะครับผมสำหรับดวงคนโสดนะครับผมในช่วงของประมาณปลายอ่าปลายปลายเดือนตุลานะครับผมประมาณปลายปลายเดือนตุลาเนี่ยคุณมีลักษณะที่เริ่มมีคนที่จะพูดคุยหรือว่ามีลักษณะของการที่ใครเข้ามาเนี่ยคุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะรู้สึกดีนะแล้วก็มีลักษณะของการที่ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างจะเปิดมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้สูงที่คนที่คุณจะเริ่มคุยหรือว่าเริ่มอะไรเนี่ยอาจจะเริ่มเข้ามาในฐานะเพื่อนพี่น้องก่อนนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็มีฐานะค่อนข้างจะมั่นคงด้วยนะครับผมสัญญาณแห่งความรักหรือว่าความอะไรต่างๆเนี่ยของคุณนะครับผมค่อนข้างจะเข้ามาตั้งแต่ประมาณปลายๆเดือนตุลาแล้วนะครับผมเราจะมาลักษณะของการที่เขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นมาด้วยการที่มามามาจีบหรือมาอะไรนะครับผมอาจจะเริ่มต้นมาคุยกับคุณเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนนะครับผมมีสามถ้วยมากำกับนะครับผมแล้วก็น่าที่จะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะดีมีอายุมากหน่อยนะครับผมแต่ว่าภายนอกของเขาเนี่ยจะดูเป็นเด็กนะดูเป็นเด็กแล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมแพ้อะไรนะครับผมจะเป็นคนที่เวลาอยากได้อะไรเราต้องได้นะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่งพร้อมมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าในการที่เริ่มต้นเข้ามาของเขานะครับผมอาจจะเข้ามาในฐานะเพื่อนพี่น้องหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไปได้นะผมเพราะมีสามถ้วยมากำกับนะครับและคนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาแล้วก็จะเริ่มแสดงความชัดเจนกับคุณ มากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะเอ้ยในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมจะเข้ามาแล้วจะแสดงออกว่าเฮ้ยอยากจะชัดเจนหรือว่าอยากที่จะเป็นคนรักของคุณนะครับผมดวงคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่หรือว่าจะเจอคนรักแน่นอนนะครับผมไพ่บทสรุปออกมาเป็น lover นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีฐานะดีแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีพอสมควรนะครับผมน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณแล้วก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคงมากพอสมควรนะครับผมแต่จะเป็นผู้ใหญ่ที่จะดูภายนอกดูเป็นเด็กนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์หรือสาวเจ้าเสน่ห์พอสมควรนะค่อนข้างที่จะมีรูปร่างหน้าตาดีมากพอสมควรนะมี Knight of Knight of Cup ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าบุคลิกของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความรอบคอบสูงเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นคนที่เวลาทำอะไรหรือว่าเวลาที่อยากจะทำอะไรเนี่ยเขาจะคิดแล้วคิดอีกนะครับผมจะเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจอะไรเร็วนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกับเรื่องของคุณกับการที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีภาพของการที่มีความลังเลบ้างพอสมควรนะเพราะเขาอาจจะเริ่มต้นกับคุณเนี่ยอาอาจจะเริ่มต้นมาเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นเพื่อนก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความมองว่าเอ้ยเขาจะจะยังไงกับคุณดีจะสานสัมพันธ์ต่อหรือว่าจะสารภาพอะไรกับคุณดีไหมนะผมเพราะว่าเขาอาจจะมีความกลัวว่ากลัวจะเสียคำว่าเพื่อนพี่น้องไปก็เป็นไปได้นะผมไพ่ของเขาก็เลยมีความลังเลขึ้นมานะแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมาแสดงความชัดเจนกับคุณนะครับผมมากขึ้นนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูเป็นเด็กนะถึงแม้เขาจะอายุมากนะผมหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นยังไงครับอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ถ้าอายุน้อยกว่าเขาก็เป็นคนที่ดูผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้าเขาเป็นดูถ้าถ้าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาก็ดูภายนอกดูเป็นเด็กเหมือนกันนะครับผมเป็นคนที่อาจจะดูไม่ค่อยออกนะเดาอายุเขาจะไม่ค่อยออกว่าเขาอายุเท่าไหร่นะผมสำหรับคนคนนี้นะแล้วคุณก็จะค่อนข้างที่จะ ตัวคุณเองคุณก็ก็ก็ไม่ได้บอกว่าปิ๊งเขาตั้งแต่แรกนะผมตัวคุณเองคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าไอ้คุยคุยกันไปแล้วมันค่อยๆจะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับผมเพราะความรู้สึกของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่อยากจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนนะครับผมแต่เขาจะเก็บอาการหรือเก็บความรู้สึกของเขาไม่ไม่ค่อยจะอยู่แล้วผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่เป็นเพื่อนคุณเป็นพี่เป็นน้องกับคุณจะแสดงความชัดเจนกับคุณและจะเข้ามาจีบคุณหรือว่าจะเข้ามาแสดงความอยากที่จะเป็นคนรักกับคุณในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจแล้วก็คนคนนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของคุณมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบการทำนายของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและถ้าสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ